เปิดคลิปทหารอียิปต์ไม่ยอมตรวจโควิด สิบเก้า สถานทูตต้องมาเจรจาถึงโรงแรมระยอง มีการเปิดเผยคลิปที่อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ของไทยเข้าไปขอตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กับคณะทหารอียิปต์ที่โรงแรมในจังหวัดระยอง แต่ทหารอียิปต์ไม่ยินยอม โดยก่อนหน้านี้นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าทหารอียิปต์ที่เข้าพักฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดและเจ้าหน้าที่โดยไม่ยอมให้ตรวจและไม่ฟังคำสั่งของจังหวัดที่ต้องกักตัว สิบสี่ วัน โดยอ้างว่าได้รับสิทธิพิเศษทหาร สิบเอ็ด ข้อไม่จำเป็นต้องตรวจและพบว่าหลังจากเวลาดังกล่าวในวันที่ สิบ กรกฎาคม ทหารอียิปต์ได้ออกไปเดินห้างสรรพสินค้าตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกา เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ขอให้กักตัวและขอตรวจ แต่ทหารอียิปต์ที่ติดเชื้อไม่ยินยอม จนต้องนำตำรวจมาจึงยอมตรวจ พร้อมกับชี้แจงว่าทหารอียิปต์ไม่ใช่แขกของรัฐบาล ไม่เหมือนกับผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาที่ได้รับการยกเว้น ส่วนทางโรงแรมก็ปฏิบัติตามกฎที่ให้บริการตามมาตรการควบคุมโรค และสั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง และคนที่ใกล้ชิดกับกลุ่มทหารนี้ทำตามมาตรการการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข พร้อมยอมรับว่าแอปพลิเคชันไทยชนะอาจจะไม่ครอบคลุมในเรื่องของฐานข้อมูล เพราะประชาชนบางส่วนก็ไม่ได้เช็คอิน